เดี๋ยวรถคันอื่นเขาจะออกไม่ได้อะครับ
ฉันจอดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้ว
แต่ว่ารถ
อย่ามาเยอะกับฉัน รู้ไหมว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไร แล้วนี่ว่าแต่คุณมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรเหรอ
ผมมานั่งรอคุณไง
เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันจะไปจริงๆแล้วนะน้ำ
เธอจะลาออกทำไมป๊อป
ก็บริษัทอื่นเขาให้เงินเดือนเยอะนะสิ แล้วอีกอย่างนะ ฉันก็เป็นคนมีความสามารถด้วย
เธอน่าจะอดทนอีกหน่อยนะ งานสมัยนี้มันหายากนะ
โอ๊ย ฉันน่ะไปที่ไหนเขาก็รับหมดนั่นแหละ ถ้าเป็นเธอก็ว่าไปอย่าง
ก็แล้วแต่เธอแล้วกัน
เออ ยังหางานใหม่ไม่ได้อีกเหรอลูก
อืม จริงๆเขาก็มีโทรมาบ้างแล้วนะแม่ แต่ฉันไม่ค่อยโอเคกับตำแหน่งอะ
อืม
นี่ก็รออีกบริษัทหนึ่งอยู่อะรอเขาโทรมา
อืม
นะแม่ สวัสดีค่ะ นัดสัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้งานเหรอลูก อ
ฉันบอืกแม่แล้ว
ม
ฉันเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง บริษัทไหนเขาก็อยากรับทั้งนั้นแหละ
แล้วนี่เขานัดไปสัมภาษณ์ด้วยไง
ใช่แล้วแม่ตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ
อืม อืม
เดี๋ยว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 ก่อนครับคุณ เออคุณครับ ตรงนี้จอดรถไม่ได้นะครับ
ทำไมจะจอดไม่ได้
เดี๋ยวรถคันอื่นเขาจะออกไม่ได้อะครับ
ฉันจอดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้ว
แต่ว่ารถ
อย่ามาเยอะกับฉัน รู้ไหมว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไร
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับ
งั้นก็รู้ไว้ซะ ว่าฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ แล้วอย่ามาเยอะกับฉันนะ ไม่งั้นฉันไล่เธอออกแน่
อะไรวะ
นี่คุณช่วยขยับไปตรงนู้นหน่อยได้ไหมฉันจะนั่งตรงเนี้ยขยับไปสิ ตรงนู้นอะ
ได้ครับ
แล้วนี่คุณควรมาสัมภาษณ์งานเหมือนกันสินะ วันนี้รถติดหนักมากเลยไม่รู้จะติดอะไรนักหนา แล้วนี่นะแถมเจอไอ้รปภเนี่ยห้ามไม่จอดรถอีกไม่รู้จะห่วงไปทำไม
ที่จอดรถของบริษัทก็เยอะแยะไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการสาขาที่นี่ ฉันก็ควรได้จอดรถที่จอดรถผู้บริหารสิ แล้วนี่ว่าแต่คุณมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรเหรอ
ผมมานั่งรอคุณไง
รอฉัน รอทำไม
ท่านประธานครับ ผมว่าท่านประธานต้องไปทำงานสายแน่ๆเลยครับ
ท่านประธาน
ทำไมล่ะไหม
ก็ รถของคุณผู้หญิงคนนี้เขา จอดขวางทางออกอยู่อะครับ
เออ ท่านประธานคะดิฉันขอโทษค่ะ
ไม่ ไม่ เข้ามาหาฉันหน่อยดิ
ครับ มีอะไรครับท่านประธาน
เด็กที่มารอสัมภาษณ์ยังไม่มาอีกเหรอ
เอ๊ะ ยังไม่เห็นมีใครมานี่ครับ
อืมถ้างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ
งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรถให้ท่านประธานเลยนะครับ
โอเค
เออ ท่านประธานจะสัมภาษณ์ฉันเลยไหมคะ
ผมว่าคุณน่ะ ไม่ต้องสอบสัมภาษณ์แล้วล่ะ เพราะว่าคุณน่ะสอบสัมภาษณ์หมดแล้ว แล้วที่สำคัญน่ะผมก็ไม่รับคุณเข้าทำงานหรอก
อะ ทำไมล่ะคะก็ฉันมีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลยตำแหน่งเนี้ย
เพราะตำแหน่งเนี้ยต้องการคนรับผิดชอบสูง และที่สำคัญนะ ไม่ด้อยกว่าคนอื่น
รบกวนคุณผู้หญิง ช่วยไปขยับรถได้ไหมครับ เดี๋ยวท่านประธานจะรีบไปประชุม
ไปสิไหม